ชมรมผู้สูงอายุชุมชนอิสลามจัดการประชุมประจำเดือนพร้อมทำกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงอายุค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนอิสลามจัดการประชุมประจำเดือนกันยายน พร้อมทำกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพในผู้สูงอายุ ณ ที่ทำการอาคารการเคหะชุมชนอิสลาม เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด กลุ่มงานสาธารณสุขโรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกับผู้สูงอายุชุมชนอิสลาม เขตเทศบาลนครแม่สอดได้จัดขึ้น โดยมีนายวิสุทธิพัฒน์สุนทรวิริศประธานชุมชนอิสลามนำผู้สูงอายุชุมชนอิสลามร่วมกันจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วย การตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิตชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง โดยทางเจ้าหน้าที่ ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด ออกหน่วยตรวจคัดกรองสุขภาพในผู้สูงอายุให้กับสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนอิสลาม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด ได้ออกตรวจสุขภาพให้กับผู้สูงอายุเพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับ